ทนายเดชาเผยพฤติกรรมลีน่าจังทำต่อแพรรี่ อาจมีความผิดข้อหานี้ สืบเนื่องจากประเด็นที่แพรรี่ไพรวัลย์โดนลีน่าจัง จรรยา กระชากวิกกลางรายการถึงขั้นที่แพรรี่ประกาศลั่นพฤติกรรมต่ำทรามไม่ขอร่วมงานอีกด้วย แม้แต่แม่ก็ไม่เรียกแล้วค่ะ ไม่ต้องเจอกันอีกแบบจริงจัง ไม่ต้องมาขอโทษ ไม่เกลียดคุณแต่ไม่ให้อภัย ล่าสุดทนายเดชาได้เคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊ก ทนายคลายสุขบอกว่าพฤติกรรมดังกล่าวส่วนตัวผมมองว่าไม่เหมาะสม ไม่ว่าจะทำคอนเทนต์ เรียกยอดวิวหรือไลค์ ผมดูแล้วอาจจะเป็นการข่มเหงรังแกผู้อื่น หรือเป็นการคุกคามหรือไม่ เพราะเข้าไปยุ่งกับร่างกายของเขา อาจจะเข้าข่ายการข่มเหงรังแกผู้อื่น หรือคุกคามบุคคลอื่นต่อหน้าสาธารณกำนัลหรือไม่ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยเก้าสิบเจ็ด เขียนว่าชัดเจน ผู้ใดกระทำต่อผู้อื่นในลักษณะข่มเหงรังแกต่อสาธารณกำนัล มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน หรือปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ พฤติกรรมแบบนี้ ก็สุ่มเสี่ยงโดนแจ้งความนะ อย่าทำเลยครับคุณลีน่า อายุก็เยอะแล้ว ฝากไว้เป็นข้อคิด จะทำคอนเทนต์อะไรต่างๆ ก็อย่าไปคุกคามคนอื่นต่อสาธารณกำนัล ดูแล้วไม่เหมาะสม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยค่ะ
Process going on. But mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that.